ให้ตายเถอะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลย และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ประเทศอียิปต์นะครับ และสิ่งที่อยู่ด้านหน้าของท่านผู้ชมนี้ก็คือแม่น้ำไนล์ สายน้ำที่อดีตเคยยาวที่สุดในโลกนะครับ แต่ถูกปลดแล้วนะครับ กลายเป็นอันดับ 2 เพราะเขาพิสูจน์แล้วว่าเป็นแม่น้ำแอมะซอนที่ยาวที่สุดในโลก ยาวกว่าแม่น้ำไนล์อีกนิดนึงนะครับ และแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมก็มี mission หรือว่าภารกิจที่จะมาไจกุบเหมือนเดิม เห็นไหมฮะ มีต้นไม้ใหญ่ อุดมสมบูรณ์ นอกจากนั้นก็จะมีกอบงกอซางนะครับ อันนี้ก็เห็นไหมฮะ มีถุงพลาสติกอะไรลอยมา เพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นฝนได้ตกลงมาอย่างกระหน่ำนะครับ ทำให้สายน้ำแห่งนี้มีน้ำนองนะครับ นี่ เอ๊ะ ผมเหลือบไปเห็น น่าจะเป็น underwear นะครับ ของบุรุษเพศนะครับ ดูจากขอบแล้วน่าจะเป็นกางเกงในลอสโซ่นะครับ นี่ ซึ่งแม่น้ำไนล์นั้นก็จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยหินเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ คาดว่าน่าจะเป็นหินบะซ้อ รวมถึงไม่หินจาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปไจกุบนะฮะ กุบผมใส่ไว้ตรงนู้นนะฮะ นี่ นอกจากหินแล้วก็ยังมีเปลือกผลไม้โบราณ ซึ่งคาดว่าจะเป็นทุเรียนนะ ดูจากลักษณะแล้ว ไป อย่าเสียเวลากันเลย เราไปไจกุบหลังแรกกันเลยดีกว่านะครับ นี่ น้ำมันก็เชี่ยวนิดหนึ่งนะฮะ ผมก็ใส่ไว้สองหลังนะ แต่ทำไมมันเหลือหลังเดียวล่ะ อีกหลังมันไม่น่าจะมีใครมาขโมยนะครับ ผมว่าอาจจะเกิดจากน้ำเชี่ยวนะครับ แล้วมันก็น่าจะอันตรธานหายไปแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร ผมสแปร์ไว้อีกเยอะครับ ใส่ไว้เจ็ดหลัง อ่ะ มาลุ้นอันแรกกัน ท่านผู้ชมดูดีๆ นะฮะ ลักษณะของแม่น้ำอย่างนี้แน่นอนนะฮะ เห็นไหมฮะ สีจะขุ่นๆ เนี่ย จะต้องมีสิงสาราสัตว์มากมายที่เข้าไปในกุบนะฮะ ยกขึ้นมา ตัวเดียว ไม่น่าเชื่อ ให้มันได้อย่างนี้สิ ซึ่งตรงนี้ผมก็ใส่ไว้สามหลังนะครับ กุบเห็นไหมฮะสีของแม่น้ำไนล์ก็จะขุ่นๆหน่อย อันนี้คือแม่น้ำไนล์ถ้าเป็นแม่น้ำผู้หญิงก็จะเป็นแม่น้ำนางนะครับ สีของแม่น้ำก็จะใสเหมือนผู้หญิงสวยๆนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นแม่น้ำไนล์นะมันก็ขุ่นๆหน่อย อันนี้ผมก็มัดเชือกฟางไว้เห็นไหมฮะความชาญฉลาดของผม เพื่อไม่ให้กุบมันไหลไปตามกระแสน้ำ เดี๋ยวเรามา อันนี้มันไปกองอะไรวะเนี่ย ยกลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะได้หวดไหมวันนี้ ท่านผู้ชมว่า มาใส่กุบไม่เห็นได้อะไรเลย ก็นี่ไงฮะ ได้อะไรไหมล่ะ ก็ไม่ได้อะไรเลยแหละ ก็มีปลาซิวนะ ปลาซิวนิดหน่อย ก็แน่นอนนะพระเอกมาทุกงานปู อ่ะไปดูกันหลังที่สองต่อ จากจุดนี้นะครับตอนนี้เห็นละตอนนี้ ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมครับ เห็นหัวอาหาร เหลือเหมือนเดิม ไม่คิดจะกินกันเลยหรือไง อุ้ย เสียงปลาอะไรอุ้ย อ้าวหลุดไปแล้วเหรออ๋อ นี่ โอ้ ได้นะเนี่ย ปลาดุกครับ ปลาดุกอุย ไม่อุยละตัวเล็ก ได้อยู่นะ สอดกล้องเข้าไป ให้ผู้ชมดูใกล้ๆว่ามันคือปลาดุก ตัวหนึ่ง ก็น่าจะรอดตายแล้วล่ะคาบนี้ นี่เห็นไหมฮะ ใบตอง จะพูดทำไม โอ้นี่ก็เหยื่อก็เหลืออยู่นะ อ่ะยกขึ้นมาสิ่งมีชีวิตมีไหม โอ้อันนี้ปลาซิวเยอะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ปลาซิวปลาสร้อย ผมว่าวันนี้ได้แล้วนะคาบหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูผลงานโดยรวมกันเดี๋ยวผมจะไปจุกันแล้วถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะ และสิ่งที่เด่นตระหง่านอยู่ด้านหน้าของท่านผู้ชมนี้ก็คือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ อันนี้ก็แม่น้ำไนล์ก็ไหลลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แล้วผมก็มีแผนสำรองเยอะนะฮะแล้วผมก็ได้มาใส่กุบไว้ตรงนี้อีกสองหลังนะครับ เห็นไหมฮะ จากใส่ที่แม่น้ำ ก็มาใส่ไว้ที่ทะเลนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับตรงนี้ก็จะต้องมีปลา ที่มีขนาดใหญ่แน่นอนนะครับ ไม่วาฬก็ฉลามหัวค้อนนี่แหละครับ แต่ก่อนที่จะไปวาฬหรือฉลามหัวค้อนเนี่ย กุบมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ ผมเจอแล้วนะครับ นี่ โอ้โห มีแต่หอยครับ เห็นละ หอยอีเวอร์หรือว่าหอยอะไรวะเนี่ย ทำไมมันใหญ่จัง มาใส่กุ้งใส่ปลามาได้หอย นี่เห็นไหมฮะ หอยเขากำลังสืบพันธุ์กันอยู่นะครับ ก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะครับ ผมว่าปล่อยเขาไป เขากำลังมีความสุข เรามาลุ้น ต้องแดกเชือกกูไปด้วยเลยเนี่ย เราไปลุ้นสิ่งที่อยู่ในกุบดีกว่า ซึ่งมันต้องใหญ่กว่าหอยแน่นอนนะครับ ยกออกขึ้นมา เฮ้ย มีกุ้งครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ตัวเล็กตัวน้อย ถ้าไปรวมกันก็จะได้เยอะเหมือนกันเนาะ ผมว่า ก็พอได้อยู่นะเนี่ย อ่ะไปลุ้นกันข้างบนดีกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดน้ำระดับน้ำมันขึ้นมานี่หนีไม่ทันเลยนะเนี่ย เอา มึงทำไมไม่เข้าไปในกุบแล้ววะ เผื่อมันเข้าไป มันคงจะเข้าไปหรอก มาเพ่นพ่านอยู่ข้างนอก ยั่วยวนสายตาเราดูสิ แล้วก็ไม่เข้าไปในกุบเนาะ กูอุตส่าห์กุบมาใส่ ดูจากลักษณะของปลาแล้วน่าจะเป็น ลูกของ ปลาวาฬเพชฌฆาตนะครับเนี่ย ไปดีกว่า มันก็จะมากินเลยนะ ไม่อยู่ละ เดี๋ยวถ้าเกิดแม่มันมามันก็เอาเราไปกิน เอาสวย ให้มันได้กินหัวอาหารของเราซะ กินเลยนะ โอ้โห ดูดิ แล้วก็ไม่เข้าไป เอาแต่อยู่ข้างนอก ก็ตามนั้นนะฮะ ไปลุ้นต่ออีกหลังหนึ่งดีกว่า ก็ไม่น่าจะแตกต่างจากหลังเดิมนะ อันนี้ก็เห็นไหมฮะ ด้วยความชาญฉลาดของผม ผมสร้างโพรง คือผมเอากอหญ้าเนี่ยมาปกไว้นะฮะ เพื่อหลอกว่าเนี่ยเป็นโฮมสเตย์ของพวกเธอนะ พวกเธอก็เข้ามาอยู่สิ ใช่ไหมล่ะ เราทำบ้านให้คุณแล้วฟรีอ่ะ โอ้โห ไม่น่าจะมีอะไรมั้งเนี่ย หัวอาหารเพียบเลย อ่ะ ยกขึ้นมา เฮ้ย ได้ปลาสลากท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ ปลาสลากนิดหน่อย กุ้งอลอมซอมแซม ก็ตามนั้นนะฮะ นี่ก็คือ ผลงานมาไจกุบโดยรวมของวันนี้นะครับ ก็จะมี นี่ปลาซิวปลาสร้อยนะ แล้วก็ มีกุ้งนะครับ ก็น่าจะรอดตายไปหนึ่งคาบนะ มีหอยแล้วก็มีปลาดุกหนึ่งตัวนะครับ นี่ปลาดุก หอย เดิมทีนั้นก็จะไม่เอาแล้วนะหอย แต่พอผมนึกถึงไอ้พวกตำป่าอะไรเงี้ย นึกออกปะครับ เราก็เอามาใส่ตำป่าอะไรได้นะหอย บางคนว่ามันกินได้ไหมหอย คือชีวิตผมมันไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วนะครับ อะไรมาเข้ามาในกุบชั่วโมงนี้คือจับแดกหมดแหละนะครับ นี่ก็เป็นปลาก็ไปแอบอะไรกินได้นะครับ และที่พลาดไม่ได้ก็นี่ทุกงานฮะ พระเอกของงานปู ไม่มาไม่ได้ ก็ตามนั้นนะครับ กราบขอบคุณมากที่มากดไลค์กดแชร์กดดูกัน นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ